มันลามเยอะจนจ่ายไม่ไหวเดี๋ยวบริษัทเจ๊งพูดแบบชาวบ้าน
เขามันเยอะจนบริษัทประกันเนี่ยไม่ยอมรับความเสี่ยงแล้ว
แต่ทำได้เหรอ
นั่นน่ะดี
มันเขียนอยู่ในสัญญาหรือเปล่าล่ะ
ใช่มันเขียนอยู่เข้าใจแต่
คุณชูวัฒน์ ทุกอย่างนะมัน
คุณจะรับประกันคุณก็ต้องมีความเสี่ยงอยู่แล้วใช่ไหม
ก็เนี่ยเขาบอกว่าพอพ้นไปเนี่ยหลังจากนี้ ไม่รับแล้ว
คืออันนี้มันเป็นการการันตีว่าจะต้องกำไรอย่างเดียวใช่ไหมพอมันเริ่มมีความเสี่ยงที่จะขาดทุนนี่ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
บริษัทประกันเนี่ยคุณชูวัฒน์ถ้าไม่กำไรเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ได้ไงอันนี้ระบบทุนนิยม ต้องมาก่อน
มันมีสินมั่นคงประกันภัยอันนี้เรื่องใหญ่
ไม่ใช่จริงๆเดี๋ยวผม เล่าให้อาจารย์ศิโรตม์ฟังนอกจอนะ
ได้แต่ว่าเรื่องสินมั่นคงประ
อ๋อใช่
โอ้
กันภัยใน
ใช่ใช่
โหใหญ่โต
เรื่องใหญ่ ทำประกันโควิดตอนนี้ยกเลิกแล้ว
ไม่แล้วทำไมมันเป็นปัญหาอะไรนักหนาเนี่ยคือ
ก็ยกเลิกประกันแล้วคนติดเชื้อเยอะประกันภัยขอเลิกแล้วไม่ทำแล้ว
อ๋อ ผมบอกแล้วไงยุคนี้ต้องเอาตัวรอดต้อง World War Z คืออย่างนี้
สินมั่นคงไม่เอาแล้ว
บริษัทสินมั่นคงประกันภัยเนี่ยเขาบอกว่าเขามีความจำเป็นต้องใช้สิทธิ์บอกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยการติดเชื้อไวรัสโคโรนาแบบเจอจ่ายจบ หรือโควิด 2 in 1 2 in 1 ตามแบบและข้อความหมวดที่
2 in 1
2 เงื่อนไขทั่วไปและข้อกำหนด 2.4.3 และ 2.5.1 โดยให้กรมธรรม์ประกันภัยข้างต้นเนี่ยสิ้นสุด ตามความสิ้นสุดความคุ้มครองทั้งฉบับ เมื่อล่วงพ้นกำหนด 30 วันนับแต่วันที่ผู้เอาประกัน ได้รับหนังสือเป็นต้นไปและบริษัทจะคืนค่าเบี้ยประกันภัยที่ได้รับมา แล้วแก่ผู้ประกันภัยให้แล้วเสร็จภายในกำหนด 15 วันนับแต่วันที่กรมธรรม์ประกันภัยสิ้นผลบังคับคืออย่างนี้เขาให้เหตุผลได้ว่าสืบเนื่องจากการระบาดของโควิด -19 อันเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่ทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นในอัตราที่สูง นับเป็นภาวะวิกฤตด้านสาธารณสุขในระดับที่ท้าทายจนไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่า สถานการณ์จะพัฒนาไปสู่จุดใด คือวิกฤตรอบนี้เขาบอกว่า
มันติดเยอะมันลามเยอะจนจ่ายไม่ไหวเดี๋ยวบริษัทเจ๊งพูดแบบชาวบ้าน
เขามันเยอะจนบริษัทประกันเนี่ยไม่ยอมรับความเสี่ยงแล้ว
แต่ทำได้เหรอ
นั่นน่ะดี
มันเขียนอยู่ในสัญญาหรือเปล่าล่ะ
ใช่มันเขียนอยู่เข้าใจแต่คุณจะรับประกันคุณก็ต้องมีความเสี่ยงอยู่แล้วใช่ไหม
คุณชูวัฒน์ ทุกอย่างนะมัน ก็เนี่ยเขาบอกว่าพอพ้นไปเนี่ยหลังจากนี้ ไม่รับแล้ว
คืออันนี้มันเป็นการการันตีว่าจะต้องกำไรอย่างเดียวใช่ไหมพอมันเริ่มมีความเสี่ยงที่จะขาดทุนนี่ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
บริษัทประกันเนี่ยคุณชูวัฒน์ถ้าไม่กำไรเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ได้ไงอันนี้ระบบทุนนิยม ต้องมาก่อนไม่
แต่สินประกันภัยเนี่ยคือบ่นกับคนบ่นกับผมตั้งแต่เช้าแล้วเพราะว่าหลายบริษัทหลายกิจการเนี่ยเขาซื้อเหมาให้ลูกน้องเขา
ครับ ครับ
เพราะว่าเขากลัวลูกน้องเขาจะติดแล้วติดเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้จะเป็นภาระอะไรคือหลายนายจ้างที่ดีหลายที่เนี่ยเขาก็ซื้อประกันให้ลูกน้องเขาตอนนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ช็อตกันหมด
คราวนี้นายจ้างก็อาจจะต้องดูแลเอง
นายจ้างก็มึนแล้วเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าซื้อเยอะนะครับอย่างคนที่บอกผมตอนเช้ามีทั้งพวกทำโรงแรมก็มีทั้งพวกทำโรงงานก็มีนี่ก็บ่นเหมือนกันเรื่องนี้
ท่าน ครับเนี่ยมันกลับมาที่ Family Unit ไง
เกี่ยวอะไรฮะ
มันเกี่ยว เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนอกจอแต่ประเด็นอย่างนี้เขาบอกงี้เขาจะหักเบี้ยประกันภัยสำหรับระยะเวลาที่กรมธรรม์ประกันภัยฉบับนี้ได้ใช้บังคับมาแล้วและออกตามส่วนการตัดสินใจดังกล่าวบริษัทได้มีการพิจารณาอย่างรอบคอบและเฝ้าติดตามสถานการณ์โควิด -19 ด้วยความห่วงใยมาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการทบทวนและผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับการดำเนินธุรกิจด้วย และกำหนดทางเลือกและแนวทางที่จะช่วยให้บริษัทสามารถบริหารทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะ
อืม
นะเขาก็ให้เหตุผลของเขา
ก็คือไม่ได้คืนเบี้ยตามจำนวนเต็มจำนวน ที่ซื้อใช้กี่เดือนก็ตามนั้นก็คือตามสัดส่วน
ฮะแต่อันนี้มันเฉพาะแพ็กเกจไอ
เจอจ่ายจบ
เจอจ่ายจบนะโควิด 2 in 1 มั้ง มันอาจจะเป็นแพ็กเกจที่ให้ที่มันไม่ work อ่ะ ถ้าเจอสายพันธุ์เดลต้าหนัก
อืม
คราวนี้เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นบท
ก็ คือพูดง่ายๆตอนนี้หลักประกันความเสี่ยงของประชาชนเริ่มร่อยหรอลงไปเรื่อยๆ
ครับใช่มันกลับมาที่ตัวเองไง
พึ่งตัวเอง
ครับคราวนี้ก็ต้องหาวัคซีนเข็มต่อไปให้ได้ซึ่ง ก็หวังว่าเดี๋ยวของจะมา